แช่มช้อยโซภา โวหา ได้จับเลย งดงามเหลือเกินใจเพลินเกินเอื้อนเธอคนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามคู่อายแต่ กา หักนักหักลายมันไม้บโรยราเจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอยโอ้เจ้าหงฟ้า แก้วตาดุจพลอยก็ฮือหลุดลอยใครเชยชมดอกรังบนลอยลมก็สุขสมเหลือได้พี่เสือได้ดอมดมก็สุขล้นในหัวใจ ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นตำนานรักแต่ใจต้องการนั่งแค่เพียงได้รักเจ้าเนินนานเมื่อได้พบผ่านกับแม่นุครานยังสารรังกายใจพร้อมพี่พังเพื่อเพียงได้รังเจ้าเนินนานคำฮักน้องกูปี้จักเอาไว้ในน้ำก็กลัวหนาวจักเอาไว้พื้นอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกเมยสอนดาวลงมาคาลุมจักเอาไปใส่ในวังควงคุ้มก็กลัวเจ้าปลาใส่แล้วลู่เอาไปก็เลยเอาไว้ในอกในใจตัวใจปีนี้จักฮือมันให้อาฮีอาฮียามปีนอนสะดุ้งตื่นเววาถ้าหากว่ารักฉันนี่ดุจดังดอกบัวที่พรีบานภายในฉันจึงสุขล้นมาเจอมาพ้นมาเจอนิพพานในเธอได้ประจำเป็นนายฉันพอปีกายเป็นบริวารเป็นแสงสว่างทำกลางใจตนแม่ยามมืดมนในอนธการหมู่ยักษ์หมู่มารมีอาจจะอยู่ให้ลงไหลจะอยู่บำรุงทนุจนชั่วอายุทรงไขถ้าหากประสงค์ใดที่เธอต้องการและเป็นเรื่องดีประสงค์นั้นจะกระทำให้เป็นไปตามกรรมวิธีบนบ้านวิธีมีเธอเกี่ยวป่างดงามของกันแต่ที่พี่ได้ไปได้เที่ยวมาโนพาไปคุณแค่ก็เมื่อไม่แสงกระทบตาจึงเห็นตัวสู้เจ้าเป็นเหมือนรองเท้านักเกี่ยวมาถ้าหากว่ารักนี้มีค่าก็โพกก็ซ้ำและมันยังหาจากล่ำเหมือนเอ็นโพดำตอนในสำลับจึงห่วงแหและเก็บรักษาจริงๆก็มาเป็นผลจำทับจะเก็บไว้ให้อยู่ในใจไม่วันเดือนเคลื่อนไปขนาดนั้นไม่ได้ต้องการที่จะเป็นตำนานรักแต่ใจต้องการนั่งแค่เพียงได้รักเจ้าเนินนานเมื่อได้พบผ่านกับแม่นุครานจึงสารรักกายใจพร้อมพี่พังเพื่อเพียงได้รักเจ้าเน นนาน แช่มช้อยโซ ภา โวหา ได้เฉิบเลย งดงามเหลือเกินใจเพลินเกินเอือน คนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามคู่อายแต่ กา หักนักหักลายมันไม่บโรยราเจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอยโอ้เจ้าหงฟ้า แก้วตาดุจพลอยบ่ฮือหลุดลอยใครเชยชมดอกรังบนลอยลมก็สุขสมเลือได้พี่เสือได้ดอมดมก็สุขล้นในหัวใจ ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นตำนานรักแต่ใจต้องการนั่งแค่เพียงได้รังจะเนินนานเมื่อได้พบผ่านกับแม่นุกรานยังสานรังกายใจของพี่ตั้งเพื่อเพียงได้รังจะเนินนาน เพื่อเพียงได้รังเจ้าเนินนาน
ว่า ร้องสดมันกว่าใน backing track อีกนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสมุยนะคะ ดูวิวบรรยากาศ ตอนนี้เรากำลังจะไปดำน้ำนะคะ มีมี snorkel ด้วย ตัวนี้นะคะมีมี snorkel ด้วย
ได้ไหมวะ
มีบางคนใช้ไม่เป็นนะคะ จะบอกให้ อันนี้คือหายใจทางปากแล้วเวลาน้องเวลาเพื่อนๆลงน้ำปุ๊บแล้วก็น้ำยังไม่รู้เราให้เพื่อนๆหายใจทางปากเอาละนี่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 อันนี้อันนี้กัดอันนี้อ่า อันนี้อยู่เหนือผิวน้ำแล้วก็น้ำหยดลงไป โอเคค่ะ